เด็กเป็นหวัดมีน้ำมูกต้องใช้น้ำเกลือเด็กทารกแรกเกิดใช้สเปรย์น้ำเกลือพ่นจมูกของเด็กแบบนี้ได้ไหมคะ ถ้าเป็น baby ทารกแรกเกิดเลยนะคะแม่โบแนะนำให้เป็นตัวน้ำเกลือหยดๆใส่จมูกลูกนะคะข้างละประมาณ สองถึงสาม หยดแบบนี้ก็ได้ค่ะ เมื่อลูกอายุประมาณ หนึ่ง เดือนนะคะ ถึงค่อยดูแลใช้เป็นสเปรย์น้ำเกลือพ่นจมูกของเด็กแบบนี้นะคะ เวลาที่ใช้งานก็ง่ายๆเลยนะคะ เปิดฝาสอดเข้าไปเฉียงไปทางหางตาลูกเล็กน้อยนะคะ จากนั้นกดนะคะ เวลาที่กดก็คือกดค้างนะคะ หนึ่งถึงสอง วิแบบนี้ฝอยละอองของน้ำเกลือจะเข้าไปในโพรงจมูกลูกนะคะ ช่วยทำให้น้ำมูกที่เหนียวหรือว่าน้ำมูกที่แข็งนะคะนุ่มอ่อนตัวลงขับออกนะคะ หรือว่าไหลออกมาได้ง่ายมากขึ้น หรือว่าภายหลังจากที่เราค่ะดูแลใช้สเปรย์น้ำเกลือพ่นจมูกเด็กเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะใช้อุปกรณ์ดูดน้ำมูกลูกออกก็จะออกได้ง่ายมากขึ้นค่ะ หลังจากที่เรานะคะดูแลน้ำเกลือพ่นจมูกให้กับเด็กเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำเกลือที่ไหลตกออกมานะคะ หรือว่าขี้มูกที่ไหลย้อยออกมานะคะ ก็ดูแลใช้เป็นทิชชู่เปียกสูตรน้ำเกลือนะคะ ดูแลซับตรงบริเวณผิวหนังส่วนนั้นนะคะ ของลูกออกอย่างเบามือแบบนี้ค่ะตรงนี้เด็กๆไม่สบายกันฉ่ำเลยหวัดน้ำมูกมาเต็มนะคะ ถ้ามีสเปรย์น้ำเกลือพ่นจมูกติดบ้านไว้ มีทิชชู่เปียกสูตรน้ำเกลือนะคะ ติดบ้านไว้ เวลาที่ลูกมีอาการเมื่อไหร่หยิบจับใช้นะคะ ลูกก็จะหายใจได้ดีมากขึ้น พิกัดนะคะ จิ้มได้เลยตะกร้าด้านล่างคลิปนี้ค่ะ